แต่งขันหาเข้าบ้านพักพี่น้อง วันนี้เรามาบูชารับกลอนลำเรื่องของหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่แปดนะคะ มาหอดแล้ว แดดแจ่มมากเลยอาณาจักรใจเกินร้อย แดดแจ่มแจ๋มากเลยนะจ๊ะ นาสีอยู่ออฟฟิศพี่ละไอ โอ้ยจอดได้หมดเลยนี่จอดจอดไปนำวันนี้แหละ มานั่งกันกับไอวี่สองคนค่ะ เหลิมชัยยังอยู่ที่สวนอยู่นะคะแล้วมาแล้วพี่น้องเดคันหามามื่อนี้มาฮับก่อนลำกับโปรโมเตอร์ใหญ่อีแม่แตนของข่อยเอง <laughs> ทั้งห่วงห่อขนมเพราะว่าป้าไหวอยู่
อืม
<laughs> อีแม่เราค่าเบียกอยู่ วันนี้แต่งคันหามาฮับก่อนลำนำอีแม่สองเรื่องค่ะพี่น้องมีเรื่องเก่าแล้วก็เรื่องใหม่ของปีนี้พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยค่ะ
สาธุเด้อมื้อนี้ลูกเต้ามาเอาก่อนลำไปเอาท้องไปยายพอได้ของได้ค่าได้ ให้เก่งๆวันต่อให้สวยให้งามให้ปองๆ ให้ชื่อเสียงโด่งดังทุกผู้ทุกคน เอาก่อนลำไปทุกผู้ทุกคนไปรักษาดีๆเด้อลูก อย่าขวมอย่ากายเพิ่นถือเพิ่นกระลำเพิ่นมีครูมีบา เฮาต้องดูแลถึงที่สุด ลูกเต้าก็สิมีความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดัง อย่าของอย่าค่าเด้อถึงเวทีก็อย่าให้หลงความเว้าอย่าให้หลงความจา เว้าไปไหนก็ถือหูถือตาคน ทุกผู้ทุกคนนะจ้า สาธุพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาลูกหลานทุกผู้ทุกคน แม่ของน้องแห้ง คือกันนั่นล่ะให้อยู่ดีมีแห้ง ขึ้นไปไปทองไปลองไปล่ำไปติดง่ายๆใหญ่ของให้ค่า ขึ้นไปทั้งเวทีก็ให้คน รู้จักมักเพิ่นหลายๆ ให้รักษาดีๆเด้อลูกเด้ออย่าขวมอย่ากายเฮาเป็นลูกแม่ยิ่งอันนี้เพิ่นมีครูมีบาหัวหน้าเพิ่นเอามา เพิ่นก็ฝากแม่ไว้ว่า ยามลูกมาให้มาเอา ให้ทองใหญ่ของให้ค่าให้ขึ้นเทิงเวทีให้ไหลไปเลยวันเถาะ ให้ร้องให้ฟ้องให้ไหลไปเลยฟ้อนให้งามทุกสู่ทุกคนจ้า ยายนี้ท่านก็ได้ละ ยายยีกระดาษมาอยู่ใหม่กัน ความสวยก็สวยตลอดให้งามให้ยายของให้ค่าทองก่อนล่ำก็ได้ ขึ้นไปทั้งที่ก็ให้เรียนให้ไหลคือบอกตูมนี่เด้อ คือบอกตูมเรียนลุงพ้นนี่ละ <laughs> ให้ก็ดีให้งามทุกผู้ทุกคนขึ้นเทิงเวทีก็ให้คนเหลียวเห็นก็ให้ สวยให้งาม ให้ติดอกติดใจแฟนเพลงไปอยู่ไสก็ให้เพิ่นให้ถามหาหมอลำคณะนี้ คือมีแต่ผู้งามๆแท้คือจังปองจังใสแท้ ความเว้ากับยายค่า ให้เล่นได้ สาธุ อยู่ดีมีแห้งทุกคน จ้า จ้า ไป ครับ ไปกินแม่ขอบคุณ
สองเรื่องพี่น้อง
เป็นสองเรื่อง
เรื่องใหม่สายแน่นลิษยาหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดแล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งบัลลังก์ชูเอาไว้ล่ำตอบแทนศรัทธาเจ้าภาพสำหรับผู้ที่มักเรื่องนี้นะคะเจ้าภาพเขาเลือกได้ว่าอยากฟังลำเรื่องใด
บัลลังก์สูงตลอดเลยปีแรกเนาะ
มันปีแรกหรือปีสอง
โอ้ปีสองมาแล้วเออปีแรกเขาเรียนเรียนหยัง
ตอนนี้หานั่งหา
สนิทหานั่งหาเรื่องที่ปีที่สอง
แม่นเสน่หานางทาสปีแรก
สี่หานักข่าวม่วนอยู่เด้แม่ว่า
ไอ้นี่ในเรื่อง
สองคือกันค่ะ
มันเอามาเอามาได้แม่สนิ
แล้วผู้นี้ได้จักเรื่องคะ
ไอยืนเฮี้ยงกันกับไอวี่ดู ไอยีไอยีกับไอวี่แหม่เที่ยงกันดีดี
ผู้นี้ผู้นี้รับบทเป็นนม
แม่เบิ้ง
รับบทเป็นน้อง
แม่เบิ้งไอยายีกับไอวี่แม่ยืนเฮี้ยงกันเที่ยงกันดีดีทันดอก
บ่หลา
ออนบอเขาเขาทิ้งกันนะแม่บริวารเสมอกัน ชีวิตก็ได้
อยู่ทางเดียวกันว่าแม่นติ
โซนทางนั้นอยู่
เออแม่นยายยีก็อยู่ทางนั้น
อืมอยู่ทางเดียวกันอ้าวพี่น้อง
กันนี่เด้เราก็อยู่คือกัน
อยู่กันกับหนู
ให้ทั้งช่วงเดียวกันอีสาน
เออ
เดียวกันเบิด
อีสาน
ไทยโคก ไทยโคก ไทยดง
ไทยภูพาน
สกลนครพนม
อืมโซนเดียวกัน
ดาหา
ทางภูพานนี่ถ้าบัดนี้เฮาได้ก่อนล่ำแล้วต้องไปท่อง เรื่องเก่าก็ต้องได้ท่องได้เพราะว่าลืมแล้ว
เรื่อง
อ่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในเด้อค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ